โรยัลมิกซ์ นมถั่วเหลืองชนิดผง นมถั่วเหลืองที่ทานได้ทั้งเด็ก และผู้ใหญ่ มีคุณค่าทางโภชนาการสูง เป็นแหล่งของสารอาหารโปรตีนจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย และช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ มีแคลเซียมสูง รสชาติหวาน หอม กลมกล่อม รับรองว่าเด็กๆต้องชอบทานอย่างแน่นอน ความหวานของโรยัลมิกซ์ไม่เป็นอันตราย เพราะเราใช้น้ำผึ้งผงและน้ำตาลฟรุตโตส ซึ่งน้ำตาลฟรุตโตสเป็นน้ำตาลธรรมชาติที่ทำมาจากผลไม้มาผสม 1 ซอง ชงกับน้ำ 250 มิลลิลิตร ทานร้อนก็ได้ ทานเย็นก็ได้ครับ รับรองเด็กๆต้องชอบแน่นอนครับ โรยัลมิกซ์เครื่องดื่มนมถั่วเหลือง ชนิดผง อุดมไปด้วยเลซิตินที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ผมดื่มมานานแล้วนะครับ ถ้าไม่ดีไม่บอกต่อจริงๆ โรยัลมิกซ์ by zhulian.